อะไรอะ อะไรอะ
นี้
ผีตรงไหน ไม่มี ค่ะ
วันนี้มาป๊าป๊าบอกว่าวันนี้ทำอะไร
วันนี้เรามาทำอะไรคะ
อืมก็กวาดบ้าน
กวาดบ้านให้น้องบูเหรอคะกวาดห้องให้น้องบูเก็บห้องให้น้องบูเหรอคะลูก ฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
กวาดบ้านทำอะไรคะ กวาดบ้านเพื่ออะไรคะให้มันสะอาดเหรอคะ
อืมมันไม่ใช่
อืม เอ้า ยิ่งกวาดยิ่งออกหูเอาไม้แขวนเสื้อมากวาดเลยเหรอคะ
มันกวาดง่ายกว่า
กวาดง่ายกว่าเหรอคะ อ้าว <laughs> ลำบากนะคะ <laughs> น้องบูนั่งมองใหญ่เลยหนูพี่ว่า ว้าว วันนี้พาน้องบูไปออกออกไปเล่นข้างนอกไหมคะเนี่ย
ก็ออกไปเล่นนอกอีกแล้ว ทุกวันเลยทุกวันก็ไป
วันนี้จะพาน้องบูไปไหนมีโปรแกรมพาน้องบูไปไหนคะวันนี้
ไปไป ไปสนามเด็กเล่น
อ๋อ กวาดบ้านก่อนใช่ไหมคะ
ก็ถูกบ้าน
ถือบ้านด้วย
สนามเด็กเล่นกันนะคะเพื่อนด้วย
โอเค
เรียบร้อยพร้อมไปยังน้องโบ
อะไรอะ อะไรอะ
นี้
ผีตรงไหน ไม่มี ไม่มีลูกไม่มี ไม่มี ไม่มี ไปไหนนะคะ
ไปที่เด็กเล่น
โอ้รีบกลับมานะคะ พี่เวลากลับมาแล้ว เป็นไงบ้างคะ หลับ หลับ เร็วเอาน้องเข้าบ้านเร็วหลับเร็ว ค่อยๆเอาน้องเข้าบ้าน อะไรนะ อะไร ตุ๊กตาอะไร
ใช่
น้องตื่นอีกแล้ว
มันยังไม่นอนอีก นอนไม่ลงนอนเลยเลยก็ นอนเลย เลยเลย ทำไมยังไม่นอนอ่ะ
ไม่ง่วงหรือเปล่าน้องไม่ง่วงหรือเปล่า ไปเอาผ้าห่มให้น้องมาเหรอคะ ไอ้ เห็นตูดเลย จุ๊บน้องยังอ่ะน้องหลับแล้วเนี่ย จุ๊บแล้วเหรอ
อย่าลืมกดไล ค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย